สวัสดีค่ะ แวะมาไลฟ์แป๊บหนึ่ง หัวฟูมากเลย สวัสดีเดือน September คือเดือนอะไรนะ กันยา นะคะ แวะมาไลฟ์แล้วก็จัดการกับ greeting นะคะ พอดียังมีตกหล่นอยู่หนึ่งคนก็ส่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เย่เย่เย่รอแฟนๆเข้ามานิดนึงไหม เดี๋ยวก็คนมาดูย้อนหลังได้ใช่ไหม เป็นไงวันนี้นะ อันนี้แต่งกีตาร์แบบลงแหละเผื่อใครไม่รู้ ก็จะดูเป็นสาวบ้องเบล ไม่ได้กีตาร์ขึ้น ลุคใหม่ใช่แล้ว วันนี้คุณเจนอยากให้ทำผม mermaid นะคะ ก็เลยได้ทำผมหยิกหยิกยอนยอนขึ้นมาเด้อ น้องเจน mention อะไรฉันฟึบอ่า story เจนฝากซื้อนมมิลแลนด์มานั่นเอง เอ้ยโยเกิร์ตมิลแลนด์อร่อยมากค่ะทุกคน เชอไปซื้อทานทานมิลแลนด์ใช่ไหม แล้วก็เห็นว่าเขามีโยเกิร์ต เราก็เลยซื้อกลับมาด้วย อร่อยมากเลย อร่อยกว่าที่คิดเลย มีหลายรสชาติด้วยกำลังตะกี้เพิ่งกิน organic honey ไป อร่อยอร่อย ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ stage ครบรอบ เอ้ย ก็ stage ครบไปแล้วสี่รอบนะคะ มาอัปเดตกันหน่อยดีกว่า เดี๋ยวหนูก็จะไปอาบน้ำล้างหน้าแล้วก็เดี๋ยวคุณแม่มารับกลับบ้าน วันนี้กลับบ้านเพราะว่าวีคนี้ไม่เหมือนจะค่อนข้างสบายนิดนึง ไม่ค่อยมีงาน ดี วีคนี้แหละ <laughs> แต่ก็มีอะไรให้ทำอยู่ แต่ว่ามีออกไปข้างนอกอยู่ตลอดนะฮะเย็บเย็บบันทึกก่อนว่า life เย่นี่เฮที่ผ่านมา ที่ผ่านมาหนูไลฟ์ล่าสุดเมื่อน่าจะประมาณสิ้นเดือนเนาะ โผล่มาไลฟ์อยู่บ่อยๆเลย <laughs> เอ ก็ไปพัทยาเนาะ ยังไม่ได้อัปเดตใช่ไหมว่าไปพัทยาก็อยู่กับน้องๆนะคะ แล้วก็ไลฟ์วันนั้นด้วยนี่ใช่ไหมถึงจะไม่ผิดเราไลฟ์ด้วย จดไว้ก่อน เย่เย่แล้วก็อีกวันหนึ่งก็ทำงานนะคะ แล้วก็มีไปทำ birthday donation มานะคะ เป็นของเดือนเมษากับพฤษภาคมนะคะ ก็ไปที่บ้านนกขมิ้นนะคะ ก็ค่อนข้างแฮปปี้มากเลย เชอเคยทำกับเขามาแล้วเป็นรอบที่สองแล้วล่ะรอบนี้ ก็โอเคมากๆครับ ไป บริจาคของบริจาคอะไร แล้วก็ทำบุญวันเกิดตัวเองด้วย ยังไงถ้าใครมีมูลนิธิหรืออะไรที่สามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ก็ ลองเจียดเจียดสักเดือนละสองสามร้อยห้าร้อยอะไรเงี้ยให้แต่ละที่ไปก็ได้นะคะ มันช่วยเขาได้จริงๆนะ at least เราก็เพิ่มโอกาสของการที่จะมี คนบุคคลคุณภาพเพิ่มเข้ามาสำหรับเชิญนะ เพราะว่าที่บ้านน้องขมิ้นคือดูแลน้องๆใช่ไหม อืม คำฮอลลีวูดกินไนท์มาก สนุกมากค่ะฮอลลีวูดกินไนท์นะคะ กับทาง Grab เฮฮามากจริงๆ ไปดูกันได้ เราติดตามได้ทุกวันเสาร์เลยนะจ๊ะ นั่นแหละเป็น birthday เสร็จใช่ไหม เราทำอะไรต่อนะ อ๋อ ทำงานของเรานะคะ แล้วก็วันที่สองเหมือนเป็นวันศาสตร์จีนบ้าง เราก็ได้ไหว้พระพรหมไหว้พี่ๆน้องๆแถวๆนี้นะคะ แล้วก็ จัดดอกไม้ใหม่อะไรใหม่เรียบร้อย มี workout อยู่เรื่อยๆ แล้วก็ซ้อม ส่วนใหญ่ก็ซ้อมนั่นแหละค่ะ ไม่มีอะไรมาก แล้วก็อัดเสียงลมเซมไปของรุ่นสามด้วยนะคะ เชอเป็นคนบรรยาย น่าจะได้ได้ยินเสียงเชออยู่เรื่อยๆ และอาจจะมีสัมภาษณ์เชอในบางครั้งบ้างนะคะ ก็ รอเจอกันใน บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท Third Generation เซมไป ได้นะคะ ไปทำความรู้จักน้องๆกัน ตอนนี้น้องๆก็อยู่ที่หอเป็นหลักแหละ ก็เหมือนวันนี้กลับบ้านกันมั้งคะ น่าจะกลับมาพรุ่งนี้กัน หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> แนวหัวฟูใช่ไหม วันนี้เป็น mermaid ค่ะ mermaid นะคะ แล้วก็เออ เชื่อถูกรางวัลมาอีกแล้วนะคะ ได้ทองคำมาหนึ่งเส้น เป็นของธนาคารอีกธนาคารหนึ่งที่คุณปู่ทำไว้ให้ตั้งแต่เด็กแล้วเหมือนกัน คุณปู่เป็นผู้จัดการออมสิน หนูก็ถูกกับทางออมสิน สลากออมสินมาเรื่อยๆตั้งแต่เด็กแล้วที่ถูกเยอะสุดคือ ห้าหมื่นหรือสองหมื่นมั้งได้รางวัลมา รอบนี้ไปถูกรางวัลของ เครือ ใกล้ๆกันนี่แหละ ได้มาเป็นสลากเหมือนกันค่ะ ได้มา เขาโทรมา ก็น่าจะโทรมาหลายรอบแล้วแต่หนูเพิ่งเพิ่งแบบเพิ่งแบบอยู่กับโทรศัพท์แล้วรับ เพราะว่ามันเป็นเบอร์เบอร์ศูนย์สองหรือเบอร์ประหลาดนิดนึงไง ก็เลยไม่เคยได้รับจนแบบเอออยู่กับมือถือถึงได้รับ แล้วก็แบบ โอ้ ถูกรางวัลค่ะ เอาบัตรประชาชนไป รับรางวัลได้นะคะ เฮ่งเฮ่ง ก็แต่ก็ให้คุณปู่เพราะเป็นคนเป็นเป็นเงินคุณปู่ฝากไว้ให้หนูนะอะไรเงี้ยในชื่อหนูเฉยๆ ก็ตกใจ ก็ไปถือว่าโอกาสไปกินข้าวไปแวะ เจอกับคุณปู่ด้วยนะคะ แล้วก็หาหมอฟันมาไปหาคุณหมอมา โดนคุณหมอดุเรื่องไม่ใช้ครอสอีกแล้วหนูใช้แล้วนะ แล้วก็ฟันขาวขึ้นจากการฟอกฟันเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ทำฟอกฟัน นี่ รู้สึกว่าฟันตัวเองก็ขาวอยู่แล้วในระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันสีธรรมชาติที่ไม่เคยทำอะไรกับมันตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ย อืม ก็เลย คุณหมอก็ check up สรุปว่าก็ยังใส่อีกจีนึงน่าจะอีกสามเดือนเลยมั้ง เพราะว่า รอฟันหนูฟันหนูข้างหน้าสวยแล้ว หมอชอบข้างหน้าแล้ว แต่ประเด็นคือพอข้างหน้ามันสวยเนี่ย ข้างหลังมันไม่สบกันขนาดนั้น ก็เลยต้องใส่รีเทนเนอร์แล้วรอให้ฟันกลับลงมาสบกัน ถ้าผ่านไปอีกสามเดือนแล้วมันยังไม่สบกันเนี่ย ก็ต้อง ทำ กินวิซามาแก้กันใหม่ <laughs> เออ ดวงดีจังเก้นไม่รู้ค่ะ ดวงจังเก้นกับดวงกันจะได้ รับโชคมันก็คนละอย่างกันนะนะ <laughs> หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน นะคะ ไปหาหมอฟันส่วนใหญ่ก็เป็นซ้อมเต้นซ้อมเต้นนะคะ ออกกำลังกายแหละที่เชอเห็นทำให้เห็นอยู่แล้วก็ ที่เหลือถ้าไม่เห็นอะไรเชอหายหายไปอยู่ไม่ได้ลงสตอรี่อะไรก็คือทำงาน หรือไม่งั้นก็คือเพลินกับไม่เล่นเกมกับน้องก็ดูซีรีส์อยู่กับน้องข้างล่างหรือแบบอยู่ในห้องตัวเองทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไป Grab ใช้ Grab <laughs> แมวโดนหมอดุใช่ไหม โดนหมอดุมาแล้วก็นี่แหละค่ะ สองวันที่ผ่านมาก็สเตทซีโร่บีทรี สนุกสนานมากๆเลย enjoy enjoy <laughs> เออ เย่ นั่นเลยค่ะ อาทิตย์หน้ามันก็มีงานนะ แต่ว่า ก็ไม่รู้สินะ ก็เหมือนค่อนข้างสบายหน่อย ยี hopefully <laughs> ก็เดี๋ยวเจอกันวันที่แปดนะคะ งานจับมือเนาะ วันที่แปดนี้เจอกันนะคะ แล้วก็ วันที่เก้านี้ก็เป็นเฟสคอนแล้วเนอะ วิเกิดอะไรขึ้น วิคุณเพื่อนโทรมา คุณเพื่อนเราไลฟ์อยู่นะคุณเพื่อน รูเมทเชอนั่นเองนะคะ ในสมัยมหาลัยอยู่ๆนางก็บอกว่า อยู่ว่างไหมอยากคุย เรานัดกันตั้งแต่ ตั้งแต่บ่ายบอกว่า วันนี้หรือวันนี้ได้ไหมหรือวันไหนก็แบบว่า อยู่ต้องนัดการโทรคุยกับเพื่อนด้วยเหรอเนี่ย I'm live wait <laughs> รอไป นะคะ มาเม้าท์มอยหอยสังกับทุกคนก่อน ไม่ได้เจอเพื่อนนานมากแล้วคุณรูเมทเรา เพื่อนไปทำงาน <laughs> นั่นแหละค่ะ เจอกันวันที่แปดนะคะ แล้วก็ Marvel Gamer เข้าวันที่สิบ กันยาแล้วนะคะ แล้วก็อีกทีหนึ่งก็คือวันที่สิบสองก็เจอได้กับงาน Handshake กันนะจ๊ะ แล้ว แล้ว แล้วก็มีงาน ไนน์ เอ็น นะคะ ในเดือนนี้ที่บอกได้ แล้วก็มี theater สิบเก้า ยี่สิบ ก็น่าจะขึ้นแหละนะ ถ้าไม่มีอะไรผิดแผกไปจากตรงนี้ แล้วก็เจอกันวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ กับจางเกน แอนวันที่ เอ้ย ไม่ ยี่สิบสี่ Handshake แล้วก็วันที่ ยี่สิบหก จางเกนนะคะ <laughs> เย้ เรียบร้อยเดือนนี้ไม่ค่อยแน่นมากแต่ก็มีเรื่อยๆอยู่ ก็คือมีอะไรทำทุกวัน <laughs> ผมดีเหรอคะ ก็ว่ามันยุ่งนะ <laughs> ผมแบบนี้เนี่ย นาย เอ็น สิบแปด ใช่แล้ว แล้วก็ theater สองรอบในเดือนนี้นะคะ มาเจอกันนะคะ มาจับมือกัน แล้วก็อยากเห็นน้องๆจะนัดกันไปทำบุญกันด้วยแหละ ไหว้พระกันแล้วก็ยังไม่ได้ไปอควาเรียม <laughs> ยังไม่ได้ไปเที่ยว แต่ว่าตอนนี้หนูรู้สึกว่าหนูควรจะไปหาหมอกายภาพได้แล้ว ร่างกายค่อนข้างวันนี้เจ็บเท้าพอสมควร เหมือน เหมือนหนู work out ด้วยไง แบบออกกำลังกายด้วย แล้วก็ทำ stretching ด้วย แต่พอเหมือนใช้ร่างหนักๆ สอง สองวันที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเริ่มมีอาการที่ว่าดิฉันควรจะไปหาหมอ <laughs> แต่เท่าที่ดูตารางแล้วนั้นไม่ ไม่มีเวลาขนาดนั้น ต้องลองดูอีกทีหนึ่ง ปรึกษาคุณแม่ก่อน <laughs> คอสตูมก็ไม่เบิกโอเค <laughs> ทำบุญจังเก้น อืม ไม่หักโหมนะฮะ แต่ว่าเราอยากไปสปามากเลย ว่าจะไปหาสปาทำอยู่นะฮะ เย้ เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีอะไรมาอัปเดตเมามอยกันประมาณนี้ละกันนะคะ <laughs> ลาคุณเนยไม่เกี่ยวนะคะ <laughs> อ่า อันนี้ก็สนุกสนานมากเลย สเตจวันเกิดของทั้งสองคนเลยตั้งแต่มินมินเมื่อวานก็ฮามากมากๆเลยแหละ แล้วก็มาวันนี้นะคะ อืม เย้ ไปเจอกันนะคะ เข้ามาทักทายทุกคนแวะมาหลังจากจบ stage แวบหนึ่ง ให้เห็นเมคอัพที่แต่งเองวันนี้ เธอเริ่มรู้สึกว่าหน้าฉันค่อนข้างโอเคขึ้นลง พยายามลงเมคอัพบางลง แต่ว่ายังคงต้องใส่คอนซีลเลอร์อยู่นะคะ ยังมีจุดที่ใต้ตาคล้ำอยู่ หรือมีจุดเป็นรอยไม่สม่ำเสมออยู่นะคะ พยายามดูแลอยู่สิวขึ้นด้วย แต่สิวมันมาจากการที่ฉันกดเอง ทรงผมดีจังเหรอคะ บอกแล้วมันฟูค่ะ เจอกันในงานจับมือนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน ไม่มีอะไรมากแล้วละมั้ง หนูยังไม่ได้ทำบัญชีตัวเองเลยเนี่ย เลื่อนตัวเอง เออ ช่วงนี้คือแบบว่า มีความเลื่อนตัวเองบ่อยมาก แบบ เรียกว่าไงอะ เหมือนกับเราอยากทำบัญชีรายรับรายจ่ายเราใช่ไหม จริงๆหนูทำทุกเดือนอะไรเงี้ย แล้วตั้งใจทำตั้งแต่วันศุกร์ เฮ้ย วันศุกร์ฉันมีเวลา ตอนเช้าตื่นมาจะทำอะไรเงี้ย มีเวลาทำ นอนเพลิน ตั้งเก้าโมงไปตื่นสิบครึ่งอะไรเงี้ย แบบ อ๋อ ตั้งว่าเก้าโมงลุกขึ้นมากดนาฬิกาแล้วนะ แล้วก็แบบลงไปนอนต่อ เอ้ย ตื่นอีกทีสิบครึ่ง เศร้าเบย สองวันที่ผ่านมาก็คือ theater ด้วยก็เลยแบบ เอ้ย เจอกันนะคะ บ๊ายบาย see you again soon ก็ take care ดูแลตัวเองกันดีๆนะจ๊ะ บ๊ายบาย ใครทำอะไรอยู่ก็สู้ๆเนอะ Good night ล่วงหน้านะคะ ไว้เจอกัน พรุ่งนี้เหมือนจะไม่มีงานเลยได้หยุดเลย แต่ว่าน่าจะกลับมาดูน้องๆซ้อม <laughs> อยู่ดี ก็ ก็ถึงจะไม่มีงานแต่ถ้าอยู่หอก็คือเหมือนมีงานด้วยอัตโนมัติ <laughs> เจอกันค่ะ บ๊ายบาย See ya. Love you.